วัดถ้ำโพธิสัตว์ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ทางขึ้น <coughs> น้ำไหลลงมาจากในถ้ำ <laughs> ค่อยๆนะ
ถ้ำพระโพธิสัตว์
ระวังมือ
น้ำไหลตลอดปี
คือทางพี่ไม่ต้องมาทางนี่ ท่านก็ไปได้เยอะนี่ บ่ เขา คนโยมเขาบอกเคยมา มือเด้อ
ยังไง
น้ำเครื่องแข็ง
ได้นะน่าจะกินมาแล้วนางให้ลูกเลย